ทำไมเด็กผู้หญิงต้องร้องไห้แบบนี้ แล้วนี่มันเป็นเด็ก5 ขวบที่ผิดบาปจริงๆ สวัสดีครับผมนะ Flyingseal ที่คิดว่าตัวเองจะลงคลิปได้สัปดาห์ละ3 วันแต่ว่า ไม่ได้พักจนแทบตายครับ <laughs> เอาละครับ ครั้งนี้ก็กลับมากับชินจังอีกครั้งนะครับ part ที่ไหนแล้วนะลืมแล้วอ่ะ ก็วันนี้วันที่6เนาะ หลังจากครั้งที่แล้วเราไปเก็บบิลค่าอาหาร <laughs> ไม่ใช่ส่งบิลค่าอาหารให้ด็อกเตอร์มานะครับ แล้วคราวนี้ คือเนื้อเรื่องมันจะไปทางไหนอะคือตอนนี้ยังเหมือนมองไม่ออกว่าเราควรที่จะทำอะไรเนาะเหมือนเก็บไปเรื่อยๆป่ะ
山田もっとちゃんが参加します。
ตั้งแต่เช้านี้การออกกำลังกายจะมียามาดะโมโตะจังเข้าร่วม
今日から朝の体操に
โอ้มาซายะก็เข้าร่วมด้วย เพิ่มมา2 คนเลยอ่ะ มา เดินเดินเดินเร็ว เดิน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  เดิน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  เดินเดินเดิน ว่าแต่ถ้าผมมีโทรศัพท์นะผมจะถ่ายรูปพวกนี้แล้วเอาไปลงโซเชียลแล้วคนจะต้องแตกตื่นไม่ใช่เหรอหรือว่ายุคนี้มันย้อนไปยุคที่ยังไม่มีมือถือแบบ social network นะ ทานแล้วนะคะ ทานแล้วนะครับ อ้าววันนี้มีอะไรอัปเดตไหม จะว่าไปแล้วชินโนสเกะนี่จะกลับไปเมื่อไหร่เหรอ อ๋อเช้าพรุ่งนี้จะกลับแล้วน่ะเอ๊ะเช้าพรุ่งนี้กลับแล้วเหรอ เอ๊ะจะกลับแล้วเหรอเนี่ยไวจังเลยอ่ะ ทำไมเด็กผู้หญิงต้องร้องไห้แบบนี้แล้วนี่มันเป็นเด็ก5 ขวบที่ผิดบาปจริงๆ <laughs> ไม่ได้ร้องไห้หรอกนะ ชินจังนิสัยแบบนั้นนี่ได้รับผลกระทบมาจากใครกันนะอยากจะรู้เหลือกัน เอ๊ะแล้วทำไมทุกคนถึงมองมาที่ฉันล่ะเนี่ย <laughs> ฮิโรชิ เอ๊ะทำไมอ่ะ <laughs> สงสารวันนี้มีอะไรให้ทำไหมนะ เอาล่ะขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ ขอบคุณสำหรับอาหาร เย้วันนี้ไปไหนดี ชินโนสเกะวันนี้เป็นวันเสาร์นะก็พอหยุดงานน่ะ เอ้างั้นตอนกลางวันก็จะอยู่ด้วยกันได้นะโอ้วันนี้ได้ออกไปด้วยกันนะอะไปไหนดีล่ะ นั่นสินะครับ ผมเนี่ยเดี๋ยวทำไมมันเขียนว่าอาบุไนที่แปลว่าอันตรายนะมันควรจะเป็นอันในที่แปลว่านำทางไม่ใช่เหรอผมจะทำให้พ่ออันตรายเองแบบนี้เหรอ ไม่ใช่อาบุไนอันตรายต้องเป็นอันในใช่จริงด้วย <laughs> นำทาง แต่ว่าก็ มันมีไดโนเสาร์อยู่นะมันก็อันตรายด้วยสิ ก็คงไม่ไปไหนมากนักจะดีกว่าก็สินะ ก็นั่นสินะ เอ้าถ้าอย่างนั้นก็เอาที่เดียวล่ะ ชินโนสเกะเอาที่ที่ชอบที่สุดนะ ก็พาไปที่นั่นเลยล่ะเอาเป็นไงล่ะแบบนี้น่ะโอ้ยเฮ้ยก็ที่ที่ผมชอบงั้นเหรอ โอ้เอาเป็นความลับกับคนอื่นด้วยนะอย่าไปบอกใครเลย ไปที่ไหนอะโอ้ <laughs> อ่ะนี่แหละคืออะไรที่ผมชอบที่สุด พี่สาวโยชิโกะ สวัสดีครับ <laughs> อ่ะทางนี้ก็สวัสดีค่ะ นี่ชิโนสุเกะ ที่ว่าชอบเนี่ยมันไม่ใช่ในความหมายนั้น <laughs> เอ๊ะไม่พอใจเหรอ ก็ไม่ได้ไม่พอใจอะไรหรอกนะ ผมมีหน้าหงอยด้วย ตลกจังเลย นิสัยของชินจังนี่ได้รับผลกระทบมาจากใครนะ <laughs> ก็คือขอโทษนะครับ <laughs> โอ้อย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง ก็จนกว่าจะมาที่นี่ก็ไม่รู้สึกไม่รู้จักประวัติศาสตร์ของอโซเลยนะ เป็นเกียรติมากเลยครับที่มีประโยชน์ด้วยแล้วทำไมเพลงมันนี่จังอะเพลงมันตื่นเต้นจังเลยอะ
ヒロシは昔の新聞記事を読んで、
ฮิโรชิอ่านหนังสือพิมพ์เก่า
この地方に伝わる女王ヒヒコの物語を知りました。
แล้วก็ได้รู้จักเรื่องราวของราชินีฮิฮิโกะจากเรื่องเล่าอ๋อฮิฮิโกะ part แล้วที่งงๆอยู่นั่นคือราชินีเหรอ
古代日本には恐竜をよみがえらせた謎の部族と、
เป็นเผ่าลึกลับที่คืนชีพไดโนเสาร์มาในญี่ปุ่นยุคโบราณ
その蛮行を英知によって治めた九州国の女王ヒヒコがいた。
แล้วก็มี ราชินีฮิฮิโกะแห่งคิวชูที่ ใช้สติปัญญาในการหยุดยั้งการกระทำอันป่าเถื่อนนั้น ดูเหมือนพวกเขาจะเป็นตัวตนที่เต็มไปด้วยปริศนาน่ะ แล้วก่อนอื่นเจ้าชนเผ่าปริศนานั่นคืนชีพไดโนเสาร์ขึ้นมาได้ยังไงน่ะ ใช้ time machine กันเหรอหรือว่าวิธีอื่น แล้วคือด็อกเตอร์ตอนนี้คือเอาวิธีนั้นมาคืนชีพไดโนเสาร์เหรอ นี่ในตอนเพลงเปิดก็มีเนาะ
ヒヒコたちが作り上げた砦には、
ในป้อมปราการที่พวกฮิฮิโกะสร้างขึ้นมา
人の力では到底動かすことが不可能な巨石が使われていて、
มีศิลาขนาดใหญ่ที่ไม่น่าจะสามารถสร้างได้ด้วยกำลังของคน
それらはどのような手段で運ばれてきたのか、
ไม่รู้ว่าถูกพามาได้ยังไง
未だ解明されていない。
ตอนนี้ก็ยังไม่ถูกวิเคราะห์ว่าทำได้ยังไง ด้วยฝีมือไดโนเสาร์กันเหรอ ซากปรักหักพังโบราณสถานของฮิฮิโกะที่ออกมาในบทความน่ะ กลายมาเป็นเมืองนี้ทั้งอย่างนั้นโอ้ หมายความว่าบริษัทสำนักพิมพ์นี้เองก็ สร้างขึ้นอยู่ในโบราณสถานของฮิฮิโกะอย่างนั้นเหรอเนี่ย แถมปัจจุบันนี้ก็ยังมีหอสังเกตการสูงที่แบบตั้งอยู่ที่เดียวกับในสมัยนั้นด้วยอ่ะ โอ้ คือไปถึงไอหอที่เป็นเหล็กแล้วน่ะนะทำไมอ่ะ <laughs> ผมเองก็ไม่รู้รายละเอียดเหมือนกันนะครับ ก็มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ แล้วป้อมปราการนี่อะไรหรอ อ๋อก็หมายถึงปราสาทเล็กๆนะ หมายถึงไม่สนใจเรื่องของแกเหรออะไรแบบนั้นงั้นเหรอเอ๊ะเล่นบุคคำพูดเลยเหรอใช่ไหม นั่นมันไม่ใช่โอชิโร่ที่แปลว่าปราสาทนั่นเป็นคัตเทนิชิโร่ที่แปลว่าทำไปตามใจชอบ <laughs> เอาเข้าไปเอาเข้าไปอู้ ผมอยากจะลองไปที่ป้อมปราการฮิฮิโกะจัง ที่นั่นน่ะจะต้องไปตอนที่ประตูทางน้ำมันเลื่อนลงอยู่น่ะเอ๊ะหมายความว่ามันจะปิดทางน้ำแล้วทำให้เปิดไปได้เหรอ ก็ถ้าเกิดเป็นช่วงนี้มันน่าจะถูกยกขึ้นอยู่แล้วนะก็คงไปไม่ได้สักพักเอ๊ะ เราจะไปยังไงอ่ะอุตส่าห์มาทั้งทีเอ๊ะเดี๋ยวได้ละเดี๋ยวได้ละไหนมีอะไรมีอะไรมีอะไร อัปเดตหน่อยครับ <laughs> ได้รับผลกระทบมาจากใครกันนะในภาพคำพูดในภาพนะครับพามาแล้วก็แนะนำให้รู้จักแล้ว พามาแล้วก็แนะนำให้รู้จักแล้วได้รับผลกระทบมาจากใครกันนะ <laughs> โอ้ เมืองนี้ดูเหมือนจะตั้งอยู่ในโบราณสถาน โอเคเรามีอะไรไหม ชิโนสเกปมีบทความดีๆไหม มีไหม
今日はどんな記事
見て見て。
ดูดีดูดี
これは。
ไม่ค่อยมีอะไรหรอ โอเคมีแต่ก็มีเพิ่มได้แล้ว20 เยนขอบคุณแกบ
ありがとうございます。
โอเค
誰も頑張ってくれ。
ไปเป็นล็อกเกอร์พยายามเข้าล่ะ อินผ้ามีอะไรไหม อย่างนี้นี่เองก็ถ้าเกิดมีเรื่องของชนเผ่าที่มีความเกี่ยวข้องกับไดโนเสาร์โผล่ขึ้นมา จะมีกระดูกของไดโนเสาร์โผล่มาจากโบราณสถานหน้าสถานีรถไฟมันก็สมเหตุสมผลก็สินะ มีบทพูดอะไรไหม โอเคหมดเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เป็นพี่โยชิโกะครับผมพาคุณพ่อมาดูตัวแล้วนะครับพี่ลองตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของด็อกเตอร์อาคุโนะมาแล้วนะ โอคนนั้นเนี่ยดูเหมือนจะค่อนข้างสุดยอดเลยนะ ไม่นึกเลยนะว่าจะเอารูปภาพเนี่ยมาทำให้เป็นภาพวาดได้อย่างอัตโนมัติแอปสมัยนี้ทำได้ครับ <laughs> นี่ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือเปล่านะ ผมลุกไม่ขึ้นแล้วอะอะไรมุกคำพูดอะไรอีกมุกคำพูดอะไรอีกอ๋อนั่นมันไม่ใช่จินโคจิโนที่แปลว่าปัญญาประดิษฐ์นะ แต่นั่นมันไซคีฟูโนที่แปลว่าลุกไม่ขึ้น เวลาเจอมุกอะไรอย่างเมื่อกี้นะครับก็จะลำบากกับการเข้าใจนิดนึง
今、新聞社の状況はこんな感じ。
ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของสำนักพิมพ์เป็นอย่างนี้นะมี 221คน
新聞方、大活躍だね。
โอเคมีบทบาทโอ้ขาดอีก100กว่าจะอัพไอ้นี่ละเลื่อนขั้นละ ต้องพยายามทำให้เสร็จแล้ววันนี้ไปไหนดีอะแต่พวกนี้มันกลับแล้วอะครับ วันนี้ก็ต้องใช้เวลาให้เต็มที่เนาะสวัสดีครับคุณแม่ แปลกจังเลยนะลูกค้าที่มาที่โรงอาหารนี่ มีคนที่หน้าตาคุ้นๆ เหมือนกับผู้ชายคนที่อยู่ใน ภาพถ่ายในจดหมายเลยน่ะเอ๊ะ ใครอะ แต่ว่าคนละคนน่ะถึงน่าจะเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนอื่นเข้าใจไหมเอ๊ะก็คือเป็นฝาแฝดกันเหรอ มีใครเรายังไม่เห็นใครเป็นฝาแฝดเลยอะแต่ว่าน่าจะมีใช่ไหม นี่จังช่วยงานอย่าลืมช่วยงานนะ มีอะไรไหมครับ
ここで。
これじゃ。
มีอะไรไหมยังไม่มีอะไรโอเคงั้นไป สวัสดีครับ ตอนกลางคืนขอบคุณนะที่มาฟังนิทานน่ะ แล้วชินจังน่ะชอบสัตว์ประหลาดแบบไหนเหรอ ชิริมารุดาชิ <laughs> คือเป็นตัวตุ๊กตุ่นอะไรของชินจังหรือเปล่านะจินตนาการไม่ออกเลยนะว่าของแบบนั้นเป็นตัวแบบไหนผมก็ลืมไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราต้องมาคุยกับเจ้าข่าวเนาะ เจ้าข่าวว่าไง
シロはいつも元気だぞ。
ชิโร่นี่แข็งแรงจนเหลือเลยเนี่ย เอ้า คุยได้หน่อยมา ไปที่ฟาร์มตรงตีนเขามาหรือยังเฮ้ยมีอะไรที่นั่นมีอะไร โมอ๋อวัว ก็มีวัวเต็มไปหมดเลยนะอ๋อโดนขวางอยู่อะดิใช่ไหมโดนขวางอยู่ว่าไงครับคิเนจัง ก็รู้กันแค่นี้นะ คาซึคาเบะนี่ มีห้างสรรพสินค้าหรือเปล่า <laughs> โอ้ มีอยู่หน้าสถานีรถไฟแหละ ว่าไงรู้จักซาโทโคโคโนคาโดหรือเปล่าเอ๊ะเป็นชื่อห้างหรือเปล่านะ แน่นอนว่ารู้อยู่แล้ว <laughs> หมายถึงอะไร มันชื่อห้างจริงใช่ไหมน่าชื่อห้างเนาะแต่ว่ามันไปเหมือนกับชื่อห้างที่มีอยู่จริงหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่คำพูดเดิมเนาะงั้นก็ สวัสดีครับพี่ลาลาโกะ ก่อนแล้วเชิญไปวิ่งเล่นรอบๆด้วยกันกับไดโนเสาร์มาน่ะเดี๋ยวไม่อันตรายเหรอ นี่แล้วคนในสมัยโบราณนี่ก็เล่นกับไดโนเสาร์แบบนี้หรือเปล่านะ ตอนมีไดโนเสาร์น่าจะไม่มีคนหรือเปล่านะ เอ๊ะ ก็ในยุคเดียวกับที่มีคนโบราณอยู่ไม่มีไดโนเสาร์แล้วงั้นเหรอ <laughs> ใช่ใช่ใช่เอ๊ะไม่เห็นรู้เลยเฮ้ยทำไมชินจังรู้อ่ะชินจังทำไมฉลาดเงี้ย โอเคงั้นไป ก็ต้องไล่คุยเนาะ เต้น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  อู้ไดโนเสาร์ช่วยไล่พวกวัวนี้ไปทีครับ เนี่ยมันไปไม่ได้อะเพราะมันมีวัวขวางอยู่ว้า โอ้เสร็จแล้ว
マ
หนึ่ง แครอทเล็ก9แครอทใหญ่4แล้วก็มะเขือเทศสุก6โอเคครับเมื่อกี้ก็ไปส่ง quest อะไรในกระดานอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ <laughs> ลืมกดอัดต่อ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อกี้แค่ไล่เก็บแมลงอะไรเล่นเฉยๆยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เอ้ยเดี๋ยวผมยังไม่ทันทำอะไรเลยมันเย็นแล้วอ่ะมันเย็นแล้วอ่ะเดี๋ยวดิไวไปแล้วเปล่าไวไปเปล่า บ้าแล้วใจเย็นดิพี่ มันเย็นไวจังเลยอ่ะ ยังไม่ทันได้คุยอะไรกับคนเท่าไหร่เลยอ่ะเจอด็อกเตอร์อีกแล้วอยู่นี่เองเหรอแล้วคุยกับนี้ได้ไหม โอ้ ดูเหมือนนกยักษ์น่ากลัวที่มีตัวตนอยู่จริงจะต้องการขนมเอ๊ะแล้วเราให้ได้ไหมอ่ะโอ้ช่วงเวลาแห่งการให้ขนม ให้เอา snack แกงกะหรี่ให้กับนกยักษ์ตัวนี้ แล้วน่าจะเกิดเรื่องที่วิเศษขึ้นน่ะเอ๊ะได้ของรางวัลกันเหรอแล้วก็ไม่ใช่แค่ที่นี่เท่านั้นนะสามารถให้ขนมที่หอดูเพลิงไหม้ได้ด้วยนะอ๋อ แต่กลางคืนน่ะจะไม่สามารถเจอนกยักษ์ได้เพราะอย่างนั้นก็ให้ลองตอนกลางวันนะคือผมขี้เกียจเรียกชื่อมันยาวๆมาแล้วครับเพราะงั้นขอเรียกย่อๆแค่นกยักษ์แล้วกัน
ほいほい。
<laughs> ถึงจะเป็นไดโนเสาร์ก็เถอะ เอาล่ะขนม อ๋อให้ warp ได้เหรอ เฮ้ย warp ได้ แล้วเหมือนเสียค่า warp เป็นไอ้นี่หรือเปล่านะ ถ้าเกิดให้แล้วจะสามารถพาไปที่นี่ได้หน้าโรงอาหาร หน้าสำนักพิมพ์เนินฮิฮิโกะ แล้วก็สวนคุโรคามิ ไม่ เป็นไรไม่เป็นไร สวัสดีครับด็อกเตอร์วันนี้มีอะไรบ้างเหมือนอวดสิ่งประดิษฐ์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่การชมตัวเองหรอกนะเอ๊ะแล้วหมายถึงแล้วเมื่อกี้มันเป็นอะไรล่ะ โอ้นี่มันเป็นเรื่องของผลงานที่แสนพิเศษของฉันยังไงล่ะ ขี้อวดขี้อวดขี้เบ่งขี้ขิง ทางนี้ ผมจำทางแถวนี้ไม่ค่อยได้เลยมันอ๋อแต่ว่าไปสวนที่ได้ไปเอาของฟรีเอาของฟรีรดน้ำ บริษัทจำกัดสวนเกษตรคุโรคามิ โอ้ดูเหมือนที่นี่จะเป็นบ้านของพี่สาวคุโรคามิโยชิโกะหรือเปล่านะ โอเคกดผิดกดผิดกดผิด ไปไหนดีอ่ะเรามันไม่เปิดทางอ่ะครับเราก็ไปไม่ได้ป่ะ แล้วทางนี้อ๋อทางนี้ก็มาตรงท่อนสูงไดโนเสาร์นี่เดินทั่วเลยนะ โอ้ เจ้าขาวมารับแล้ว
もう夕方。
เอา ยังไม่ได้ทำอะไรเลย รู้สึกว่าวันนี้ไวจังเลยครับ
いただきます。
ทานแล้วนะคะ
いただきます。
ทานแล้วนะครับ
ごちそうさまです。
ขอบคุณสำหรับอาหารขอบคุณสำหรับอาหารครับ
ごちそうさまでした。
อ้าวล่ะตอนค่ำงั้นสินะ อาบน้ำพรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว แม่เป็นการอาบน้ำที่ดีจริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะไม่ได้ชมแก พ่อไม่ได้ชมลูกซะหน่อย อ้าวฮิมาวาริขำ โอเค
夜では外に出ちゃだ。
ห้ามออกไปข้างนอกส่งเสียงทัก เอาล่ะครับแหวะเรียบร้อย อัปเดตหน่อยครับ ผักของที่นี่นี่อร่อยจริงๆด้วยนะ ก็ไม่ว่าจะกินกี่ครั้งก็รู้สึกแบบนั้นน่ะว่าแต่มีไดโนเสาร์โผล่มาจนลำบากแท้ๆแต่ที่คิดแบบนั้นนี่มันเรานี่มันแปลกจังเลยนะ <laughs> จริงครับสมควรไดโนเสาร์โผล่มาจะมาคิดเรื่องผักอร่อยด้วยนะแปรงฟันหรือยังแปรงแล้วแปรงแล้ว โอเคเก่งมากเดี๋ยวต้องกดผิดกดผิด ฮิมาวาริ ฮิมาวาริคุยหน่อยฮิมาวาริฮิมาวาริ ไหน เหมือนเดิม เอาอีกแล้วร้องไห้อีกแล้ว
今日もヨヨコちゃん、
อันนี้ดูแล้วร้องไห้
幸せなのか
ไม่รู้ว่ามีความสุขหรือว่าไม่มีความสุข
幸せなのか、本当にもうよくわか。
ไม่เคยเข้าใจเลย เป็นไงบ้าง โอ้ใช่ใช่ใช่เราได้แล้วเราได้ดาวครบแล้วขอค่าขนมครับสุดยอดเลย
ここで現在最高ヨヨコちゃんから。
ได้รับโบนัสขอบคุณครับได้รับ200 เยนวันนี้เราละโกะเหมือนอะไรอีกล่ะนี่คิดว่าเราละโกะเหมือนกับใครไหมเอ๊ะเหมือนกับคุณป้าโยโยโกะเหรอ ก็จริง <laughs> ก็เป็นพี่น้องกันนี่นามันก็ต้องเหมือนกันอยู่แล้ว โอเคโอเควันนี้เข้าใจง่ายวันนี้มุกวันนี้เข้าใจง่ายถือว่าได้ถือว่าได้ สวัสดีครับคุณพ่อคุยกันหน่อยโอ้แล้วโรงอาหารตอนกลางวันเป็นยังไงบ้างล่ะยุ่งหรือเปล่า ก็อุตส่าห์มาที่บ้านนอกแท้ๆแต่ว่ายุ่งเกินไปจนไม่ค่อยมีเวลาได้พักเลยนะ แม่นะไม่มีปีกหรอกนะเดี๋ยวคือผมจะอธิบายยังไงดีนะคือภาษาญี่ปุ่นนะครับคำว่ายืดปีกอะมันแปลว่าพักผ่อนนะแต่ว่าชินจังบอกโอ้แม่ไม่มีปีกไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่แล้วรู้จักเข้าใจความหมายของคำว่ายืดปีกหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นใต้จมูกเดี๋ยวพอเข้าใจนะ ชินจังนี่โง่หรือฉลาดกันแน่เนี่ย เดี๋ยวไม่จะคุยกับแคปจะคุยกับแคปจะคุยกับแคปคุยไม่ค่อยได้อีกแล้วจะคุยกับแคปปะ ชินุสุเกะถ้าเกิดโตมาแล้วก็มาดื่มกับลุงล่ะ
今日はどんな記事ができた？
โอเค เอ้า วันนี้ได้บทความแบบไหนยังไม่มีอ๋อไม่เช็คอะต้องไปเช็คแต่เดี๋ยวไอ้นี่ก่อนแล้วกันครับเราคุยกับคนอื่นก่อนเผื่อได้อะไร
遊んでいたのです。
ว่าไงครับกินเนจัง เมืองนี้มีคนหลายแบบนะรู้กันแค่นี้นะ
特に山の頂に吹く上昇気流を使って
แล้ว รู้จักโยชิโกะจังหรือเปล่ารู้จักดีเลยล่ะ
高い山遠くの街を見ることが、
ก็ถึงจะเป็นผู้หญิงที่
彼は彼の友人たちに
สวยมากเลยก็เถอะ
口々に忠告します。
แต่ว่ารสนิยมเรื่องผู้ชายเนี่ยไม่ดีเลยนะเอ๊ะหมายความว่ายังไงเนี่ย
そんな同じことをすると、
ไม่อยากจะเชื่อเลยเอ๊ะทำไมอยากไปชอบใครชอบแคปป่ะใช่ไหมชอบแคปป่ะ
今度はもっと高く高く舞い上がり、
หรือว่าชอบใคร
隣の大陸の海岸線が白く光るのが見えました。
เอ๊ะรู้หรือเปล่า เมืองนี้นะมีสถานีรถไฟมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแล้วก็เคยมีรถหัวจักรไอ้น้ำวิ่งอยู่ด้วยนะ เพราะอย่างนั้นก็เลยสุดยอดมากเลยล่ะกล่าวไว้แล้วเชียวมันต้องพูดอย่างนี้
辛さに雷に打たれた
ทุกครั้งเลย
木が立っていて、
รถหัวจักรไอ้น้ำเนี่ยจะวิ่งด้วยถ่านหินล่ะ
でも誰もやってこないのです。
ไม่ใช่กิวทันที่เป็นลิ้นวัวนะแต่เป็นสิ่งทันที่เป็นถ่านหิน
彼は遊んでいたのです。
เอาละครับงั้นคืนนี้เราจะอะไรยังไงดี
鳥のような生き物には仲間がたくさんいました。
คือ เหมือนจะเป็นคืนสุดท้ายที่อยู่ที่นี่แต่ว่ามันใจนี่ใช่ไหมมันจะรู้ไม่ใช่เหรอหรือเปล่า
たくさんの仲間と彼は
โอ้อันนี้เก็บครบเก็บฮานะอาบุครบ5ตัวแล้วฮานะอาบุฮานะอาบุแล้วก็ฮานะจิอาบุเดี๋ยวฮานะอาบุนี่อันแรกคือเป็นฮานะที่เป็นว่าดอกไม้ถัดมาคือจมูกแล้วก็
が
เลือดกำเดา
強い西風を使って
เดี๋ยวมันจะเล่นมุกคำพูดอย่างนี้ยาวๆเลยใช่ไหม ชินจังนี่มันให้ตายเถอะ สวัสดีครับอยู่ด้วยกัน2คนอีกแล้วว่าไง เอาล่ะคำถาม แล้วคิดยังไงกับร้านนี้เหรอ ยอดเยี่ยมก็โอเคอ่ะไม่รู้สิ ยอดเยี่ยม งั้นเหรอก็เกินคาดเลยนะเนี่ยที่ชินโนสุเกะจะคิดแบบนั้นน่ะ ก็พี่สาวน่ะชอบร้านนี้มากเลย ก็ชอบยิ่งกว่าร้านตัวเองอีกอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ อ๋อแล้วก็เรื่องเมื่อกี้เนี่ยเก็บเป็นความลับนะ น่ารัก
おっす。
โอ้ขายของขายของ
元で何をしに来たの？
มาเอาชกกระบีครับดวงกาชาผมต้องมา
これでいい？お、これじゃあまた。
โอเค
バイビー。
บายบี ขอเล่นในนี้หน่อยดีแผ่นเสียงอะที่จริงแล้วร้านเรามีสตาฟอยู่คนน่ะนะชื่อซาบูโร่ เดี๋ยวที่ว่าเป็นแฝดอะไรนี่ใช่พวกจิโร่หรือเปล่านะ ใช่ป่ะ เพราะอย่างกับว่าผมเห็นในเงาไอตอนแรกๆที่แบบทรงผมเหมือนมันจะคล้ายๆจิโร่หรือเปล่านะไม่รู้ผมจะคิดเองก็ได้ ว่าแต่ผม ไม่ค่อยได้คุยกับคุณนินจาเลยขอคุยหน่อยดิ สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยนะ แล้ว คุณลุงเรียนการทำแกงกะหรี่มาที่ไหนเหรอ อู้ข้าพเจ้านะได้ท่องเที่ยวไปทั่วโลก อู้ ผมเองก็อยากไปเหมือนกัน แล้วไปประเทศไหนมาบ้างเหรอ ก็สถานที่ที่น่าสนใจที่สุดนะก็เป็นซิลิอุสที่เป็น หนึ่งในสาม ฮะหนึ่งในสามเหลี่ยมใหญ่ของฤดูหนาวเดี๋ยวอันเหมือนจะเป็นชื่อดวงดาวป่ะครับที่มันเดี๋ยวจะบอกนะว่าเป็นนินจาที่มาจากต่างไอ้นี่จริงๆอ่ะจากอวกาศจริงๆอ่ะ <laughs> ซีเรียส เฮ้ย ก็ ค่อนข้างที่จะใกล้จากที่นี่เลยนะ สูตรลับของวิชานินจาสายกินการคือการเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล <laughs> โอเค ให้ตายเถอะ แต่เป็นมนุษย์ต่างดาวจริงหรือเปล่านะว่าแต่ผมจะไปที่ไหนได้บ้างเนี่ย
通行止めはなくなったけど、夜の工事現場は危ないよ。
ตอนกลางคืนสถานที่ก่อสร้างอันตราย
近づかないでおきます。
อย่าเข้าไปใกล้ดีกว่าอ๋อตอนกลางคืนจะกำจัด <laughs> จำกัดที่ที่ไปได้สินะครับไม่ใช่กำจัดไอ้บ้าเอ้ย งั้นเราไปทางนี้ได้ไหมอะ
行くのは怖いから、
ตอนกลางคืนถ้าเกิดไปไกลๆแล้วมันจะน่ากลัวเพราะงั้นไม่เปิดประตูดีกว่าอ๋อจำกัดที่เนาะ
扉は開けないでおきましょう。
ทางนี้ก็ติดหมอฟันนะใช่ไหมยังติดอยู่ไหม
夜、遠くへ行く。
อ๋อไปไกลๆจะน่ากลัว แล้วเมื่อไหร่ผมจะผ่านไอ้หมอฟันนี่ไปได้เนี่ยผมอยากจะรู้จริงเลย
鳥のような生き。
ชึบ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  อ่ะ โดนกลับบ้าน โอเคครับถ้าอย่างนั้นก็ขอจบ part นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ
おとなしく寝るのよ。
อย่าลืมขอฝากครับ ราตรีสวัสดิ์ บาย